ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็จะพา FC ไปซุ่มนั่งดูกระรอกที่ผมมาวางกล้วยไว้ อันนี้วางได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่ง วางตั้งแต่มันยังไม่สุก วางจนดิบๆ เลย แล้วก็มาซุ่ม นี่ ก็จะมากับตัว CZ 457 Training นะครับ 457 Training ระยะยิงก็ประมาณไม่ถึง 10 เมตร แล้วก็ใช้เป็นลูกของ CCI Standard เดี๋ยวจะให้ดูลูกที่ผมใช้นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวจะเอาปืนวางไว้นี่ อันนี้ผมทำซุ่มแบบไม่ได้ดีมาก เพราะว่าเราไม่ได้จะมายิงเอามัน เพราะว่าจะมาถ่ายคลิปเฉยๆ นะครับ นี่ ถ้ามันมาก็จะมาไต่จากต้นนี้แล้วก็ลงมากินข้างล่าง อันนี้ผมก็มาวางไว้ รู้สึกว่าน่าจะมีกระรอกดำ แล้วก็มีตัวสีแดงด้วย นี่ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีตัวกระเล็นเข้ามานะครับ มีกระเล็นเข้ามา เดี๋ยวจะพาไปดูลูกนะครับ ลูกที่ผมใช้ก็จะเป็นของ CCI Standard หัว 40 เกรน ความเร็วอยู่ที่ 1070 ตัวนี้ใช้ดีมาก แตกทุกนัด ไม่มีด้านนะครับ ไม่มีด้าน แล้วก็คัดปลอกออกทุกนัด นี่ จะให้ดู จะใช้เป็นตัวนี้ เป็นหัวตะกั่วธรรมดา ไม่ใช่หัวทองแดงนะครับ ของ CCI แล้วก็จะมีจุดยากันยุงไว้ เพราะว่ายุงเยอะมาก ยุงเยอะมากนี่ หมายของเรามันก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ระยะที่ผมอยู่ก็ไม่ไกลมาก ประมาณไม่ถึง 10 เมตร ผมวางใส่กอไผ่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าแล้ง นี่ เดี๋ยวประมาณกลางๆ คลิปจะมีเจ้าตัวกระเล็นเข้ามานี่ให้ดูนะครับ มีตัวกระเล็นเข้ามากิน จะไต่มาจากข้างบนตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเข้ามาบ่อยมาก เดี๋ยวจะซูมให้ดู ซูมให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อยู่กลางจอ อันนี้จะคล้ายๆ กับกระแต แต่ว่าน่าจะเรียกว่ากระเล็น ผมไม่แน่ใจนะว่าแต่ละภูมิภาคเขาเรียกว่าอะไร จะตัวเล็กๆ เล็กมาก เล็กกว่ากระแต แต่สีเดียวกันเลยนะครับ สีเดียวกันเลย แถวบ้านจะเรียกว่ากระเล็น เรียกว่ากระเล็น ตัวนี้มันมานะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าจะตกใจผม มันก็เลยไม่เข้าสักที ปกติมันจะเข้ามากินช่วงเช้าๆ กับช่วงเย็นๆ ถ้าใครที่เคยซุ่ม ผมก็จะซุ่มช่วงนี้นะครับ ช่วงประมาณสักเช้าๆ มืดๆ จนถึงประมาณ 9 โมง 10 โมง แล้วก็ช่วงบ่าย 3 จนถึงช่วง 6 โมงเย็น ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มันเข้ามากิน นี่นะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังอยู่ที่เดิม ตัวนี้ว่าจะยิงแต่ก็ไม่ได้ยิง เพราะว่ามันตัวเล็กมาก เดี๋ยวรอดูกระรอกเข้าดีกว่า นี่ฮะ ก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ ไม่ไปไหนนะครับ ตัวนี้ไม่ไปไหน มันเคยมากินรอบนึง มันเคยมากิน มันก็เลยจะกลับมากินอีก แต่ว่าจังหวะที่ผมยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายมันตกใจ ก็เลยไม่กล้าเข้า ไม่กล้าเข้า นี่ หมายนี้ผมก็มาทุกปีนะครับ หมายนี้มาทุกปี นี่อยู่ตรงปลายกระบอกปืนของเรา นี่ครับ กระเล็นน้อยนะครับ ตัวเล็กมาก เห็นไหมครับ ระยะที่อยู่กับศูนย์เปิดนะครับ ถ้ายิงก็ร่วงนะครับ ระยะนี้ไม่ไกลมาก นี่เลย ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่า ถ้าไปวางกล้วยนะครับ ได้ยิงแน่นอน ถ้าตรงไหนมีตัวคือเรียบร้อย แต่ว่าปีนี้ก็ยังไม่ได้ยิง ปีนี้ผมยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยนะครับ สำหรับกระรอก ก็มาวางกล้วยแล้วก็มาถ่ายคลิปให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้ยิงเลยนะครับ สำหรับปีนี้ กระรอกแล้วก็กระรอกน้อยมาก กระรอกน้อยมากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ ปีนี้ถือว่าเข้าน้อยมาก ถ้าเป็นปีที่ผ่านมาเมื่อปี 2 ปีที่แล้ว ถ้าวางกล้วยก็ไม่เกิน 2-3 วันนะครับ เข้าเยอะมาก แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าจะน้อยไปหน่อย แต่ก็ยังพอมีตัวอยู่ ยังไม่ได้วางหมายเดิมที่เราเคยวางกัน นี่ มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ยอมเข้าสักทีสำหรับกระเล็นตัวนี้ เดี๋ยวก็พากันไปซุ่มดูไปเรื่อยนะครับ เผื่อมีกระรอกเข้ามา หมายก็ประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็จะมีพวก มีไก่ป่าเข้ามาเขี่ย นี่เหมือนปีที่แล้วคลิปที่เราลงไปนะครับ มีไก่ป่าเข้ามาเลยนะครับ เป็นฝูงนะครับ เป็นฝูงเลย นี่ ก็เป็นวางกล้วย อันนี้ผมคิดว่าที่มันเข้าแล้วมันระแวงก็คือ มันน่าจะอยู่ต่ำเกินไปครับ เริ่มเข้ามาแล้ว นี่เลย นี่เลยครับ เข้ามาแล้วครับ เป็นเจ้าตัวกระเล็นน้อย ระยะนี้ถ้ายิงก็ไม่น่าพลาดนะครับ ไม่น่าพลาด แต่ก็ไม่ยิง เพราะว่าตัวเล็กเกินไปนะ รอยิงกระรอกนะครับ รอยิงกระรอก นี่นะครับ กินอยู่ครับ กินอยู่ กินแบบระแวงเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ มันน่าจะตกใจ มันเห็นผมพอดี ก็นั่งดูไปเรื่อยนะครับ นั่งดูไปเรื่อย ดูมันกินไปก็เพลินไปนะครับ สำหรับเจ้าตัวกระเล็นน้อย ถ้าตัวนี้เข้านะครับ บอกเลยว่ากระรอกกล้าเข้าแน่นอน เพราะว่ามันคิดว่าไม่มีศัตรู แต่ที่ผมเห็นก็คือผมวางกล้วยต่ำเกินไป ถ้าวางสูงกว่านี้นิดนึงมันน่าจะไม่ตกใจนะครับ ถ้าใครที่เป็นสายวางเหยื่อล่อน่าจะรู้ดีนะครับ ก็วางสูงนิดนึงเพื่อที่จะให้กระรอกไม่ตกใจ นี่ มันก็ยังเข้ามากินอยู่ เห็นไหมครับ สวยมากนะครับสำหรับกระเล็น ผมชอบมากตัวนี้ ผมอยากได้ไปเลี้ยงอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เคยเจอลูกมันสักที ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ยังไงนะครับ ไปอยู่ยังไง นี่นะครับ มันก็จะเข้ากินอย่างนี้ตลอดเลยทั้งวันสำหรับเจ้าตัวกระเล็น มันจะมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ แถวนี้ ก็จะเข้ามากินอยู่เรื่อยๆ นี่ เห็นไหมครับ กินไปด้วย ระแวงไปด้วย ก็ ใครที่เป็นสายล่านะครับ ใครที่เป็นสายล่าก็ติดตามกันไว้ เดี๋ยวผมจะลงคลิปเรื่อยๆ เมื่อวาน เมื่อช่วงเดือนที่แล้วก็ไปยิงไก่มาได้นะครับ ไก่ป่า ยิงมาได้ 2-3 ตัว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู นี่ ก็ช่วงนี้ใครที่เป็นสายลำโพงนะครับ สายลำโพงก็ ใช้เสียงตัวเมียเลย เปิดได้เลยนะครับ เปิดได้เลย สำหรับไก่ป่า เดี๋ยวว่างๆทำคลิปให้ดูนะครับ นี่ๆ เริ่มลงมาอีกตัวหนึ่งครับ นี่ๆๆ ตัวเดียวๆนะครับ วิ่งไปวิ่งมา ก็ ไม่ได้ยิงมัน มันก็เลยไม่ได้กลัวเราสักเท่าไหร่ อันนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึง แต่ว่าก็พอเห็นตัวนะ เห็นมันวิ่งอยู่กระโดดอยู่ นี่ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ สำหรับช่องผมก็ ไม่ค่อยว่าง มี FC ถามหาเยอะมาก แต่ว่า ผมไม่ค่อยว่าง เพิ่งมาลงคลิป นี่ กลับมากินอีกตัวหนึ่ง น่าจะเป็นตัวเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ดู กินแบบไม่ระแวงแล้วก็ไม่ตกใจด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอากล้วยไปล่ออีกที่หนึ่ง ยังไงก็ติดตามกันไว้นะครับ ติดตามกันไว้ นี่ให้ดู โอ้โห กินแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นกระรอกเนี่ยผมยิงแล้ว ระยะนี้คือไม่เหลือแน่นอน ศูนย์เปิดประมาณไม่ถึง 10 เมตร ประมาณสัก 8-9 เมตรได้ นี่ให้ดูหมายของเรา มันก็หน้าตาประมาณนี้ ผมจะทำไม้ไว้พาด นี่พาดแบบนี้ พาดยิง นี่ถ้ายิงก็ระยะประมาณนี้นะครับ ได้ตัวแน่นอน แต่คลิปนี้ไม่ได้ยิงนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ยิง หมายของเราก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เอามาให้ได้ชมได้ดูกัน